นี่คือ OPPO Reno15 Series 5G นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง OPPO ที่รอบนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่รุ่นเดียวนะครับแต่ว่ามีการแยกรุ่นออกมาให้เลือกตามลักษณะการใช้งาน วันนี้จะมาไล่ให้ดูทีละรุ่นเลยนะครับว่าควรเลือกซื้อรุ่นไหนถึงจะเหมาะกับการใช้งานของเรามากที่สุดนะครับมาเริ่มที่ OPPO Reno15 5G นะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นหลักของซีรีส์นี้เลยนะครับเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ครอบคลุมมากที่สุดแล้วนะครับจุดเด่นสำคัญคือกล้องหน้าเซลฟี่ 50 ล้านนะครับได้มุมกว้างพิเศษด้วยซึ่ง OPPO เนี่ยตั้งใจออกแบบมาเอาใจแบบ Gen Z นะครับที่ชอบใช้กล้องหลังถ่ายรูปตัวเองเพราะอยากได้มุมกว้างได้ภาพสวยได้รายละเอียดที่มันสูงกว่านะครับพอแนวคิดนั้นมาใส่ในกล้องหน้าพร้อมระยะใหม่ 0.6 เท่านะครับก็เลยทำให้การถ่ายเซลฟี่เนี่ยกว้างขึ้นมามากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บทั้งใบหน้าท่าทางแล้วก็บรรยากาศรอบตัวได้อย่างครบนะครับกล้องหลังเองเนี่ยก็จัดเต็มนะครับมาพร้อมกับกล้อง Portrait Zoom ได้ 3.5 เท่ามีสไตล์นะครับระยะซูมเทียบเท่าประมาณ 80 มิลลิเมตรนะครับเป็นระยะที่เหมาะกับการถ่ายคนมากๆหน้าไม่บวมได้ฉากหลังละลายได้ feel Portrait ที่ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยทำงานร่วมกับ Reno Portrait Engine แล้วก็ AI Portrait Glow นะครับช่วยจัดการแสงบนใบหน้าให้สมดุล ผิวสว่างใสแต่ก็ยังคงรายละเอียดผิวจริงนะครับอีกหนึ่งจุดที่รุ่นนี้เด่นไม่แพ้กล้องเลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตความจุ 6,500 มิลลิแอมป์นะครับใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันนะครับถ่ายรูปเล่นโซเชียลทำคอนเทนต์ต่อเนื่องก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องแบตนะครับแล้วก็ยังได้ตัวชาร์จไว 80 วัตต์ SuperVOOC ด้วยเอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เน้นถ่ายภาพเป็นหลักนะครับถ่ายคนเน้นไลฟ์หรือทำคอนเทนต์ลงบนโซเชียลเนี่ยนะครับ Reno 15 5G คือรุ่นที่น่าจะตอบโจทย์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับราคาเริ่มต้นรุ่นนี้อยู่ที่ 16,999 บาทครับถัดมานะครับเป็น OPPO Reno15 Pro Max 5G นะครับรุ่นนี้นี่ถูกยกระดับขึ้นมาเพื่อคนที่จริงจังกับงานวิดีโอมากขึ้นนะครับกล้องหลักเนี่ยได้ความละเอียดสูงเป็น 200 ล้านพิกเซลนะครับไม่ใช่แค่ความละเอียดสูงเดียวแต่ว่าในการเก็บรายละเอียดต่างๆรวมถึง dynamic ของภาพเนี่ยก็จะเก็บ dynamic ของภาพได้กว้างขึ้นนะครับเหมาะกับทั้งการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็การถ่ายวิดีโอด้วยนะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเองนะครับรุ่นนี้รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K HDR จากทุกเลนส์เลยนะครับแล้วก็ระบบกันสั่นทำงานได้ทุกระยะไม่ว่าจะเป็นการถือเดินถือพูดหรือการแพนกล้องเนี่ยก็ยังได้วิดีโอที่ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ดูเป็น professional มากๆเลยกล้องหน้า 50 ล้านมุมกว้างอันนี้มีเหมือนกันนะครับตอบโจทย์สาย vlog นะครับอยากได้ทั้งการถ่ายตัวเองอยากได้ทั้งการถ่ายบรรยากาศรอบข้างในช็อตเดียวนี่ก็สามารถทำได้เช่นกันแบตเตอรี่ความจุ 6,500 มิลลิแอมป์นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนานนะครับแล้วก็แน่นอนรองรับชาร์จไว 80 วัตต์ SuperVOOC ด้วยครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เน้นทำคอนเทนต์วิดีโอเป็นหลักนะครับอยากได้มือถือที่จบงานวิดีโอได้ในเครื่องเดียวเนี่ย OPPO Reno15 Pro Max 5G คือรุ่นที่ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับราคาอยู่ที่ 24,999 บาทครับรุ่นถัดมานะครับคือ OPPO Reno15 Pro 5G นะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้ feel แบบ Pro Max ได้ชุดกล้องที่มันจริงจังนะครับแต่ว่าอยากได้ขนาดเครื่องที่มันเล็กลงมาจับถือคล่องมือมากขึ้นนะครับรุ่นนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับเหมาะคนที่อยากได้ feel Pro แต่ว่ายังเน้นมือถือเครื่องเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายๆนะครับตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 29,999 บาทครับ ปิดท้ายด้วย OPPO Reno15 F 5G นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เน้นความคุ้มค่านะครับ แม้ว่าจะมีการตัดกล้อง Portrait Zoom ได้ออกไปนะครับ เพื่อให้ราคาจับต้องได้ง่ายขึ้น แต่ก็ยังได้แบตเตอรี่ความจุสูงที่สุดเลยนะครับ 7,000 มิลลิแอมป์เหมาะคนที่เน้นใช้งานทั่วไปทั้งวันนะครับ เล่นโซเชียล ดูวิดีโอ รวมถึงอาจจะมีการถ่ายรูป Portrait บ้างนะครับ ก็ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 11,999 บาทครับ ภาพรวมของ OPPO Reno15 Series 5G ในรอบนี้เนี่ยนะครับถือว่ามีตัวเลือกที่ครบมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่รุ่นคุ้มค่าเลยไปถึงรุ่นที่เน้นกล้องแล้วก็เน้นวิดีโอแบบจริงจังแบบ professional เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยเพื่อนๆเห็นภาพได้มากขึ้นว่าควรเลือกซื้อรุ่นไหนให้เหมาะกับการใช้งานของตัวเองที่สุดครับ